สวัสดีครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม ถ้าท่านชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับก็อัปเดตนะครับอัปเดตการเดินทางนะฮะ นี่นะครับเราถึงกุดเรือคำแล้วนะครับกุดเรือคำแล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับที่กุดเรือคำนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เขากำลังจะทำสี่แยกไฟแดงนะครับนี่ แยกกุดเรือคำนะครับ นี่กำลังขยายถนนด้านข้างนะทุกข้างเลย สี่ด้าน อันนี้เป็นป้ายโครงการนะครับนี่สีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินนี่เป็นป้ายโครงการเนี่ยมันมืดอยู่ นี่สีน้ำเงินเนี่ย ป้ายโครงการนะกำลังทำไฟแดงนะครับ ก็เจริญนะครับเจริญมากเลย อนาคต พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เจริญแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าท่านชอบคลิปนี้นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะหนึ่งคอมเมนต์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ มาทักทายกันครับเอ็มอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเอ็มอ่านทุกคอมเมนต์ อันนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่จำปาดงครับเมื่อกี้เป็นแยกกุดเรือคำนะครับ แยกกุดเรือคำ สามทุ่มพอดีเดะนะฮะสามทุ่มพอดีเดะ คำนวณมาละประมาณนี้แหละ ก็จะแวะทานข้าวที่สว่างแดนดินนะครับ ฝนก็ตกตลอดทางเลยนะครับชุ่มฉ่ำกันไป นี่ครับเข้ามาในหมู่บ้านละจำปาดงละ ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับฝนตก บางปู่ ปู่เล่นน้ำแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูปู่เล่นน้ำนะครับ ก็วันศุกร์ก็เป็นประจำนะครับเป็นประจำ เอ็มก็เดินทางมาจาก อุดรนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ติดภารกิจเร่งด่วนสำคัญนะครับ เลี้ยวละเลี้ยวขวานะจะเลี้ยวขวานะไปบางปูนี่ ไปบางปูเลี้ยวขวานะนี่เลี้ยวขวาเข้ามาละ สำหรับใครที่มาไม่ถูกก็ปักหมุดได้นะครับปักหมุดได้ ทางเข้า เส้นนี้ก็รอนะรองบประมาณจากรัฐบาล มาดำเนินการซ่อมแซมนะครับปรับปรุง อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วังปู่เลยนะครับผมเจอกันที่วังปู่เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ MU NINE Channel แอดมิน MU NINE Channel ก็คือจ่าM นะครับผม แก้วพนังแก้ว สุดยอด นี่นะครับโอ้มาถึงแล้วนี่ทางเข้าวังปู่นะครับ โอ้ นี่นะขวามือนะครับวังปู่ปาริจิต สาธุสาธุสาธุนะครับโอ้มีรถใครมานั่นนะ เราดู ความเรียบร้อยนะตรวจความเรียบร้อยก่อนเข้าที่พักนะครับ นี่ ดูความเรียบร้อยนะครับก่อนเข้าที่พักกัน ว่ามีรถอะไรอยู่ด้านหน้านะ เป็นมอไซค์เนาะนะ น่าจะเป็นมอไซค์ ดูความเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับเดี๋ยวเอ็มเข้าไปที่พักนะฮะเดี๋ยวชะลอ ดูบรรยากาศด้านหน้าไปในตัว ความเรียบร้อยไปในตัวนะครับ คนก็น่าจะเข้าที่พักแล้วเพราะว่าบรรยากาศมันแน่นอนมาก นี่นะครับถึงแล้วนะครับบางปู่ปาริจิตนาคราชนะครับบ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครคอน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  นี่นะครับทางเข้า น่าจะเข้าที่พักกันหมดแล้วนะ ก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวทุกคน ก็มาที่วังปู่ปาริจิตนะครับ ช่าง โอ้ รถตู้ลงช่างมาจอดนี่นะ โอ้ยังอยู่อยู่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 
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
ครับ
อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าลานนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
อยู่แล้วค่ะ